วงการนี้เข้าแล้วออกยากมากนะครับ ไม่เคยคิดจะพูดประโยคนี้นะ วงการ charging station ลองมาหลายยี่ห้อนะ ยิ่งแพงยิ่งติด เพราะมันจะมีฟีเจอร์อะไร เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ตัวนี้คือสุดยอดมาก มันคือ CUKTECH charging station ที่ผมชอบที่สุดตั้งแต่มีมาเลย เหมือนคำคำหนึ่งที่เขาบอกนะฮะ ถ้าใช้ตัวนี้มันจะเนี่ยฮะโตมาลุ ตัวนี้เราอยู่กับ CUKTECH นะฮะ charging station ใช้มาสักพักแล้ว ตัวนี้คือตัวโหดสุดกำลังไฟรวม สามร้อย วัตต์ นี่คือชาร์จได้สูงสุดถึง ห้า อุปกรณ์นะครับ ตัวนี้มันมีฐานให้นะ มันมีเจ๋งตรงนี้คือมันเป็นครั้งแรกและตัวเดียวที่ผมเคยเห็นเลยนะ ที่มี DC port สำหรับ gaming ด้วย มันชาร์จโน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กไปอยู่ญี่ปุ่นมานาน มันชาร์จโน้ตบุ๊กและแล็ปท็อปนะครับ ผ่าน DC port ด้วยกำลังไฟแบบเต็มถึง สามร้อย วัตต์เลยนะฮะพอร์ตข้างๆนี่ที่ผมบอก เป็นพอร์ตสำหรับชาร์จอุปกรณ์โน้ตบุ๊กหรืออุปกรณ์อื่นๆนะครับคือมันจะเป็นหัวสองแบบแบบนี้นะฮะต้องใช้หัวของเขาเท่านั้น ตอนซื้อมามันจะติดป้ายเตือนเหลืองๆนะว่าต้องใช้นี่เลย สายต้อง ยี่สิบ V เท่านั้น ถ้าอุปกรณ์รองรับไปต่ำกว่า ยี่สิบ โวลต์อาจจะเสียหายได้ครับ มีผลต่อการใช้งานเนื่องจากมันเป็นกระแสไฟสูง นี่เลยก็ชาร์จคอมชาร์จอย่างนี้ได้เลย ข้างบนนี้ก็เป็นเขียนเป็น display ความสว่างจอก็ แปดร้อยห้าสิบ nit นะครับ ช่อง หนึ่ง ช่อง สอง ที่มีสีฟ้าแลบมาเนี่ยฮะ จ่ายไฟได้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์เลย คุณใช้พวก MacBook Pro MacBook Air แล็ปท็อปต่างๆเนี่ยเอานี้ได้เลย แค่เอาสายมาจิ้ม สอง ตัวนี้แรง ตัวนี้ก็เบาหน่อย ตัวนี้ ยู เอส บี A ยู เอส บี C สามเนี่ยก็ สี่สิบสี่ วัตต์นะครับ ยู เอส บี A ตัวเก่าหน่อยก็จะ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ ผมชอบฐานตั้งนะ มันทำให้มันเฉียงขึ้นมานิดนึงเห็นไหมสิบ องศา แล้วมันเป็นการลื่นเวลาดึงสายออกเนี่ยมันไม่ลื่น คือตัวเนี้ยที่บอกเป็นตัวสุดนี่นะ แต่ไม่ใช่ตัวที่ผมชอบสุดครับ เดี๋ยวให้ดูอีกตัวชอบสุดใน thumbnail เนี่ย ตัวนี้คือสุดยอดมาก แต่ตัวนี้ต้องเล่าก่อน ถ้าคุณจิ้มกับโน้ตบุ๊กพวกใช้ผ่านสาย gaming โน้ตบุ๊กต่างๆเนี่ยนะครับที่เราใช้เล่นกันเนี่ย เอฟ พี เอส frame rate ไม่ตก ซึ่งปกติมันไม่ค่อยมีใน charging station เหล่านี้เลยที่ผมเคยเห็นนะหนึ่งในตัวที่น่าเล่นนะฮะมันมีรองรับโปรโตคอลมากที่สุดกว่า สิบสาม ชนิดเลย พี ดี Power Delivery สามจุดหนึ่ง พี พี เอส นะครับ เอ็ม ไอ พี พี เอส ยู เอฟ ซี เอส และอื่นๆอีกเยอะแยะเลย แล้วก็มีพวก intelligent charging การแบบจัดสรรพลังงานไฟที่เราชาร์จเนี่ยได้อย่างแบบมีอัจฉริยะเลย ชอบที่มีหน้าจอแสดงผลแบบนี้ ผมว่าดีไซน์สวยเหมาะกับบนโต๊ะมาก ตัวนี้ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้เป็นมิตรสำหรับทุกคน เพราะมันเป็นตัวท็อปนะมันเป็น desktop charger สำหรับใครที่ต้องการความสุดเนี่ยไอ้เจ้าตัว charging station ตัวเนี้ยผมก็แนะนำมากๆสำหรับใครเล่นเกมมีคอมมี device เยอะไอ้พวกเนี้ยเข้าแล้วออกยากทำไมเข้าแล้วออกยาก มันสะดวกโคตรๆไงโคตรๆแล้วมาถึงตัวที่ผมบอกชอบที่สุดตั้งแต่มี charging station มาเลยนะครับ CUKTECH Ultra Series ตัวนั้นสำหรับตัวท็อปใช่ไหมมีช่องเยอะอะไรเยอะผมค่อนข้างชอบมาก แต่ตัวเนี้ยสำหรับคนหลายคนน่าจะเหมาะมาก มันคือ CUKTECH charging station ที่ผมชอบที่สุด มันคือ all in one charger charger
Charger
interface สวยงาม มันเป็น MagSafe ครับ ชาร์จขึ้นมาเลยนะฮะ โอ้โห ภาพ แนวนอนหรือแนวตั้งอังเปาตุดตัวไกด์ผมไม่เคยเห็น charging station ที่มีสายในตัว เป็นตัวแรกที่มีเลย ฟังเสียง ยาวประมาณนี้นะฮะ ไม่ถึงเมตร แล้วปล่อยแรงๆเป็นไง โอ้ยดีดมือ ดึงแรงๆนะครับ ก็คือกลับเข้าบ้านเลยอย่างนี้เลย ล็อกเข้าไปเลย โอเคมากนะ ชอบ แต่ถ้ามือไปขวางมันก็ดีดมือแน่นอน ตัวนี้ผมชอบที่มัน all in one ตอบโจทย์คนได้เยอะกว่า ราคาดีมาก เดี๋ยวมีลิงก์ให้ข้างล่างนะครับ ตัวนี้คือกำลังไฟสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ มันอาจจะเล่นเกม พี ซี แรงๆไม่ได้ มันเหมาะสำหรับใครที่ใช้ MacBook เนี่ยโอเค ไฟรวมสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ เมื่อใช้หลายๆพอร์ตพร้อมกัน อันนี้คือสามารถชาร์จหูฟังได้ เสร็จก็ปิดอย่างนี้ได้ พลังรวมมันชาร์จได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ แต่ช่องเดียวของมันเนี่ย เมื่อใช้พอร์ตที่เป็น ยู เอส บี-C สีฟ้าๆจ่ายไฟแรงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์เช่นกัน แล้วบอกเป็นเจ้าเดียวที่รองรับ เอ็ม ไอ พี พี เอส ตัวนี้ที่ผมชอบคือมันสามารถชาร์จได้สูงสุดถึง หก อุปกรณ์ หนึ่ง ข้างหลังเนี่ยสอง สาม สี่ ห้า หกก็ถือว่าโอเค ในเวลาเดียวกันด้วย ไอ้สายเนี่ยจ่ายไฟสูงสุดได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ หน้าจอเกือบ สอง นิ้วนะฮะ แล้วก็ผมชอบที่มีรายละเอียดการชาร์จครบถ้วนเลยเนี่ยเหมือนคุณชาร์จ iPhone อยู่นะ ปึ้ง มันบอกละเห็นปะอันนี้คือตั้งค่า turn on turn off ได้ชาร์จไร้สาย อันนี้คือตั้งโปรโตคอลการชาร์จ อันนี้คือตั้งค่าโหมดกระแสไฟต่ำตัวนี้ครับ ความปลอดภัยอ่ะเยอะสุดครับ เก้า ชั้น พร้อมการระบายความร้อนตลอดการใช้งานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตรวจวัดอุณหภูมิถึง สามแสนหกหมื่น ครั้ง แล้วก็พร้อมนำความร้อนด้วย thermal silicone pad ซึ่งทำให้คุณมั่นใจมากขึ้นนะครับ เวลาชาร์จอะไรที่มันแรงๆข้ามคืนและเยอะๆพร้อมๆกันเนี่ย ถ้าระบบป้องกันพวกนี้ไม่ดีเนี่ยมันเสียวเหมือนกัน Ultra Series ตัวแรกที่ผมให้ดูนะ ตัวนั้นสำหรับคนที่แบบ hardcore เลยต้องการไฟแรงๆทำงานจริงจังมาก แต่ที่ผมชอบที่สุดก็คือตัวนี้ All in One Desktop Charging Station ที่ผมบอกอะใช้แล้วมันติดครับ ไม่ว่าจะวางหัวเตียงข้างเตียงหรือบนโต๊ะทำงานหรือโต๊ะกินข้าวก็ตาม การที่มี Charging Station บอกพวกแรงไฟต่างๆ ได้ มันทำให้ผมรู้สึก in control ครับ และการที่มันมีระบบป้องกันชั้นยอดชั้นเยี่ยมเนี่ย สามพันเก้าร้อย กว่าบาท รู้สึกไม่แพงเลยนะครับ แปะลิงก์ข้างล่างให้ ไปลองดูได้ครับ CUKTECH นี่สองรุ่นนี้ ใครชอบรุ่นไหนมากกว่ากันบอกด้วย สามพัน ถึง หกพัน บาทเนี่ยแล้วแต่อันนะ เป็น product ที่ใช้ทุกวันผมว่าค่อนข้างคุ้มมาก เหมือนคำคำหนึ่งที่เขาบอกนะฮะ ถ้าใช้ตัวนี้มันจะเนี่ยฮะโต๊ะมาลุคือโต๊ะไม่รกครับ เพราะมันคือ all in one CUKTECH เต็มบ้านเลยตอนนี้ดูดิรีวิวมาเยอะแถมแถมนี่คือ สี่หมื่น มิลลิแอมนะฮะหล่อไหมอะวาง iPhone นะข้างบนอย่างนี้ดูดิอ่าแบตหมดชิบหาย Love it.
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ subscribe subscribe ให้ด้วยค่ะ